เผลอๆต่อไปในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องส่งน้องสาวมาหาผม แล้วน้องสาวก็จะรู้สึก ว่าแม่ลำเอียง อะไรอะไรก็พี่ชายก่อน อะไรอย่างเงี้ย นะเพราะว่าหลายบ้านผมไม่รู้บ้านนี้เป็นด้วยไหมครับหลายบ้านนะ หลายบ้านนะมันเป็นธรรมชาติเลยโดยเฉพาะ ถ้าเป็นคนจีนเนี่ย นะมันอยู่ในสายเลือดอยู่ใน DNA เลย รักลูกชายมากกว่า โดยเฉพาะลูกคนโต นะ ลูกคนโตหลายบ้านเลย นะฮะ รวมคนไทยด้วย นะ มีลูกคนแรกเนี่ย นะก็ถือว่าเป็นลูกคนเดียว ใช่ไหมณวันที่มีลูกคนแรกอ่ะเป็นลูกคนเดียว นะเป็นลูกคนเดียวก็ไม่มีประสบการณ์มีแต่ความเห่อมีแต่ความกังวลมีแต่ความตื่นเต้น นะได้ลูกคนแรก มาไม่รู้จะทำตัวยังไงทำตัวไม่ถูก นะแต่ว่าเป็นธรรมชาตินะคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็วาด แนวทางชีวิตให้ลูกฝันไกลบางคนมโนไกลมากเลยบางคนยังไม่ทันบางคนแค่ตั้งท้องก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วอะหรือบางคนยังไม่ทันตั้งท้องตั้งชื่อให้ลูกเสร็จแบบแล้ว คิดไกลไปว่าเดี๋ยวโตขึ้นจะให้มันทำนู่นทำนี่นั่นนั่นด้วยซ้ำไป นั่นน่ะลูกคนแรก จะเป็นแบบนั้น ลูกคนต่อๆมากลับไม่ค่อยรู้สึกกดดัน นะ เพราะว่าก็นั่นน่ะก็เลิกเห่อแล้วไง หมดเห่อไปแล้ว เคยหมดแล้วทุกอย่างแล้ว โดยเฉพาะถ้า เป็นลูกสาว นะเพราะฉะนั้นหลายบ้านก็จะมีลูกสาวมาแล้วก็แบบ น้อยใจพ่อแม่ อะไรอะไรก็พี่ชายอะไรแบบเนี้ย
ครับ
นะมันกลายเป็นอย่างนั้นไปด้วยซ้ำไป แล้วก็พ่อแม่ก็แบบ ทำตัวไม่ถูก เอ๊ะ โดนทั้งขึ้นทั้งล่อง <laughs> อะไรแบบนี้ นะฮะ ก็ช่วยกันแก้ปัญหาครับผมก็อธิบายให้ฟังเราจะได้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าแม่เขาต่างหากแม่เขาแบบเขา ซีเรียสกับคุณมากกว่าน้องสาวด้วยซ้ำไปนะเผลอๆเป็นแบบนั้นแต่ก็อย่าไปบอกให้น้องสาวรู้เดี๋ยวน้องสาวเสียใจอีกเดี๋ยววันหลังต้องมารักษาอีกว่าแบบพ่อแม่ไม่ค่อยรัก <laughs> รักพี่ชายมากกว่า อะไรแบบนี้ นะฮะ ก็แบบซีเรียสก็เลยจะกดดันสูง นะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณแม่คุณพ่อรู้แล้วว่าฉัน บางทีฉันก็กังวลเกินไป นะเพราะฉะนั้นเราก็คลายความกดดันลงหน่อย นะฮะ
ครับ
นะก็คลายความกดดันลงหน่อยโอ้โหลูกได้เกรดสี่ คลายความกดดันลงหน่อยได้แล้ว นะ การที่คุณฟังแล้วคุณเข้าใจบทเรียนเลยเนี่ย มันคือพรสวรรค์มันไม่ใช่ข้อเสียเปรียบ นะเพราะฉะนั้นผมเห็นใจคุณในข้อนี้ นะฮะ แต่ว่า เอาอะไรที่ มันวัด เป็นรูปธรรมมากขึ้นดีกว่า นะเพราะบางทีคุณก็จะตั้งคำถามไงว่าแบบ ก็วิชาการก็รู้หมดแล้วจะให้อ่านอะไรอีก อะไรแบบเนี้ยหรืออย่างบางบ้านมาหาผมอย่างเงี้ย พ่อแม่ก็บอกวันๆเอาแต่เล่นเกมทำไมไม่ดูหนังสือบ้างลูกมันบอกปิดเทอม <laughs> ปิดเทอมจะให้ทำอะไร ใช่ไหมงานบ้านก็ไม่มีให้ทำ อะไรเงี้ยกิจการพ่อแม่ก็ไม่ได้ให้ไปช่วยแล้วจะให้ทำอะไรมันก็เล่นเกมไม่ไปเที่ยวนอกบ้านทั้งวันก็ดีแล้วผมฟังแล้วก็เห็นด้วยนะ แล้วคุณพ่อแม่ไม่ให้ลูกช่วยงานบ้านไม่ให้ช่วยกิจการเองแล้วให้ทำอะไร นะเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บ คุณวาง แนวทางชีวิตไว้ยังไงครับ จะไปทำอาชีพอะไรจะไปเรียนอะไร
ยังไม่รู้เลยครับแต่จะเข้าสายวิทย์อะครับวิทย์คณิต
ยังไม่รู้ไปหาก็ดี
ครับ
ก็ตอนนี้มีเวลาว่างไปหา เราจะได้อ้างกับคุณแม่ได้ว่านี่ ค้นอินเทอร์เน็ตหาอยู่ว่าฉันชอบอาชีพอะไร ลองดูซิคุณหาแล้วก็ไม่รู้ว่าสร้างโอกาสตัวเองที่คุณจะเข้าไปคลุกคลีหรือไปฝึกหรือไปเรียนรู้หรือไปอะไรไม่รู้ ให้เรารู้จักตัวเอง อยากเป็นอะไรอยากเป็นหมอหรืออยากเป็นวิศวกรหรืออยากเป็นสถาปนิกหรืออยากไปเป็น ครูสอนดนตรีหรืออยากจะเป็น นักเล่นดนตรีอะไรสักอย่างหนึ่งคุณชอบเล่นดนตรีเปียโนคุณไปร้องเพลง The Player อะไรเนี่ยนะไปแข่งเข่งอะไรเนี่ย นั่นคือที่คุณชอบแล้วยังหรือคุณแค่ทำเป็นงานอดิเรก จะทำเป็นอาชีพ ดังด้วยได้ตังค์ด้วย หรือเอาตังค์อย่างเดียวหรือเอาดังอย่างเดียวอะไรดี ไปถามตัวเองได้แล้วครับจะได้ไม่ต้อง เสียเวลามากแล้วก็จะได้ไม่ต้อง ทำดูเหมือนว่างมากแม่จะได้ไม่มาถามมาก นั่นแหละ
ครับ
ตอนนี้เรียนม.2 ใช่ไหมฮะ
ม.3
ตอนนี้เรียนม.3 เนี่ย คุณจริงๆถือว่าคุณไม่เหลือเวลาแล้วนะ ถูกไหม
ครับ
เพราะเนี่ยขึ้นม.3 วินาทีที่ขึ้นม.3 เป้งปุ๊บคุณต้องรู้แล้วว่าคุณจะสอบเข้าโรงเรียนไหนหรือว่าจะอยู่ที่เดิม ถูกไหม
ครับ
แล้วถ้าคุณเก่งจริงเนี่ยไอ้พวกอะไรที่มันสอบแล้วได้รางวัลหรือสอบแล้วได้ทุนเนี่ยรีบไปทำซะ เอามาโชว์แม่อวดแม่ จะได้บอกแม่บอกจะได้ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับฉันมากนักนี่เห็นไหมได้รางวัลนู่นนี่นั่นได้อะไรแบบนี้ นะ
ครับ
มีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะมากมายหรือ คนที่บ้าน ตกลงกันให้ชัดเลยจะสนับสนุนให้คุณเล่นดนตรีเป็นอาชีพหรือเปล่าถ้าคุณอยาก ใช่ไหม แต่ถ้าจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้ประสงค์จะเล่นดนตรีเป็นอาชีพ ต้องคิดแล้ววันนี้ ส่วนเรื่อง กล้าแสดงออกเชื่อมั่นตัวเองเดี๋ยวผมจัดให้คุณเอง โอเคนะ เอาละครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับคุณแม่จะเสริมอะไรไหมฮะ
เสริมนิดนึงคือไอ้เรื่องที่เขาร้องเพลง
ครับ
วันนั้นที่